นี่เดอ้อทุกคนนี่เดอ้อคอโรฟิลดีพลัสเดอ้อนี่หลายคนก็กินเฮาก็เห็นบาวินโฆษณากินเฮาก็ซื้อมากินหลดแหละแต่ว่ากินหมดไปแล้วสองกองละไดมันดีแท้ดีบายอิลีได้พี่น้องเฮ็ดให้เฮาขับท้ายง่ายแต่ก่อนนะ่ะมักกินจุกกินจิกหลายอย่างหลายอันรลแนวเนาะเพราะว่าจะเป็นกินตำกินเพชรกินแอลกอฮอล์ของมึนเมาอหละอืมเฮ็ดให้เฮา ระบบขับทายมันซับสนวุ่นวายเนาะท้ายยากเนาะบางทีก็โว้ยเจ็บท้องยังกับมีเนาะรู้สึกว่าตุยว่าอ้วนแดเนาะท้องอืดยุ่ยยากแดงนะเนาะแล้วก็รู้สึกว่าผิวพรรณโบเซาะโบใสโบ,บ,บ,บงามโบออร่าว่าสันสะแต่ว่าตั้งแต่กินคอรรอฟิลไซนี่ป้ารู้สึกว่าขับทายเป็นปกติแล้วก็เบ้าโตเบ้า,บาคิงยุ่งหายรู้สึกว่าเอลกิวหุ่นดีขึ้นมาเนาะเห็ดให้เห่าแบบสดซ่นว่าสันสะนเนาะถ้าไผมีปัญหา สุขภาพแบบนี้อย่าลืมเด้อพี่นองพาสุขขอแนะนำคอโรฟิลดีพลัสเอาไปกินเดอ้อให้ไทยสุขภาพดีขึ้นแน,น่นอน